อยากศัลยกรรมมากแต่ก็กลัวศัลยกรรมมากเหมือนกันนะคะอันนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตกับการศัลยกรรมครั้งยิ่งใหญ่ที่แบบจะเปลี่ยนตัวเอง สวัสดีค่ะกายกี้นะคะนักข่าวสาวสวยจากเพจอีจันค่ะ หลังจากที่ทำตาสองชั้นครบสามเดือนนะคะก็มีคำถามเข้ามาถามเยอะมากนะคะเกี่ยวกับการทำตาอย่างเงี้ยเดี๋ยววันนี้กายกี้ก็จะมาไขข้อสงสัยแล้วก็จะมาตอบทุกคำถามเลยค่ะ กายกี้คิดว่าบนใบหน้าของกายกี้เนี่ยนะตามันเป็นอะไรที่แบบเห็นได้ชัดมากด้วยความที่ตาเราตาเราใหญ่เนาะแล้วก็มันมีชั้นตาที่แบบไม่เท่ากันอย่างชัดเจนค่ะก็เลยคิดว่า ทำตาสองชั้นก่อนเป็นแบบอันดับแรกก็น่าจะดีที่สุดค่ะก่อนหน้านี้เนาะตอนที่เรายังไม่ได้ทำตาสองชั้นนะคะมันมีปัญหาที่แบบว่าการแต่งหน้าถึงแม้ว่าเราจะแต่งหน้าแบบสโมกแบบดำขนาดไหนมันก็ทำให้แบบตามันดูไม่เท่ากันอยู่ดีค่ะบางทีก็แบบมีช่างแต่งหน้าแบบมาติดเทรนติดอะไรเพื่อยกชั้นตาขึ้นมันก็ยกไม่ได้เลยนะคะต่อจะเป็นแบบช่างใหญ่ลองใช้เทรนประมาณ สามสี่ อันก็คือแบบยกไม่ขึ้นเลยอย่างเงี้ยค่ะก็เลยทีแรกก็แอบกลัวว่าโอ๊ยขนาดเทรนแบบมาติดแบบนี้ยังแบบไม่ขึ้นเหมือนตาคนอื่นเลยแล้วอย่างนี้เวลาไปทำตาสองชั้นถ้าสมมติว่าเราเลือกผิดเลือกไม่ดีอย่างเงี้ยมันจะเป็นมันจะเป็นแบบไหนอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบแอบกลัวนิดนึงก็เป็น ถามว่าตานี่ก็เป็นสิ่งที่อยากทำอันดับแรกนะแต่ก็เป็นสิ่งที่กลัวที่สุดเหมือนกันค่ะคนรอบข้างหลายคนนะคะที่มีปัญหาอ่ากล้ามเนื้อตาอ่อนแรงนะคะแล้วก็ไปทำมาบางบางทีเราจะได้ยินแบบคำนี้แบบบ่อยๆเนาะที่แบบว่าทำไมทำใหญ่จังเอ้าก็ให้ทำใหญ่ไว้ก่อนเดี๋ยวตามันก็จะตกลงมาเองตอนนั้นเราก็แบบกลัวมากว่าแบบโอ๊ยก่อนกว่าที่มันจะตกลงมาเราจะใช้ชีวิตยังไงเพราะมันแบบมันใหญ่มันเวอร์เกินไปนะคะจนแบบได้มาทำได้มาศึกษา เกี่ยวกับข้อมูลตาก็เพิ่งรู้ว่าอ่าการที่ เรามีกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงอะค่ะเราควรแก้ที่กล้ามเนื้อไม่ใช่แก้ที่แบบชั้นตาหนังตาเลยเพราะว่าไม่อย่างนั้นต่อให้คุณทำใหญ่ทำเล็กขนาดไหนสุดท้ายมันก็กลับมาเหมือนเดิมนะคะซึ่งมันเสียเวลาแล้วกว่าที่เราจะ ไปแก้มันก็ไม่เหมือนเดิมแล้วเพราะว่ามันเป็นการผ่าตัดเป็นการเย็บเป็นการแบบตัดหนังออกไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยมองว่า อยากจะให้หาที่ดีๆแล้วก็ทำให้มันครบจบไปเลยนะคะบางทีการทำตาอย่างเงี้ยค่ะมันก็ไม่จำเป็นที่ว่าเราจะต้องกรีดกรีดใหญ่กรีดสูงเพื่อให้รอให้มันตกลงมานะคะมันกรีดเล็กๆเป็นธรรมชาติก็ได้ค่ะแต่ถ้าหากว่าเราแก้ปัญหาได้อย่างตรงจุดกี้ก็คิดว่ามันก็ ทุกอย่างมันก็โอเคค่ะวันผ่าตัดจริงๆซึ่งไม่ไม่มีอะไรน่ากลัวเลยค่ะแล้ว มันเจ็บนิดเดียวแค่ตอนฉีดยาชาตรงประมาณสามจุดค่ะแล้วหลังจากนั้นก็ไม่ไม่รู้สึกแล้วค่ะซึ่งระหว่างการผ่าตัดคุณหมอก็ชวนคุยด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้ว หลังผ่าตัดเสร็จหมอก็เอากระจกมาให้ดูเลยว่าเราพอใจกับ ชั้นตาแค่นี้ไหมประมาณนี้ไหมถ้าหากว่าไม่พอใจแก้ตรงไหนหมอก็จะแก้ให้ตรงนั้นให้มันเสร็จเลยอย่างเงี้ยค่ะสำหรับขั้นตอนการดูแลตัวเองหลังผ่าตัดนะคะอันดับแรกก็คือต้องประคบเย็นนะคะในช่วงแรกก็คือประคบเย็นไว้เลยแบบได้มากที่สุดนะคะเพื่อลดอาการบวมนะคะ งดพวกอาหารเค็มอาหารที่มีรสจัดอย่างเงี้ยค่ะก็กินแบบของง่ายๆสบายๆไปก่อนนะคะช่วงแรกก็อาจจะต้องอ่าอย่าเพิ่งให้แผลที่ตาโดนน้ำค่ะแต่ว่าก็ใช้น้ำเกลือเช็ดทำความสะอาดค่ะห้าวันตัดไหมนะคะหลังจากนั้นประมาณสามวันเราก็เริ่มทำการนวดนะคะเพื่อให้แผลไม่แข็งจนเกินไปนะคะและหลังจากนั้นก็เริ่มแต่งหน้าแล้วก็ใช้ชีวิตตามปกติได้เลยค่ะความสะอาดที่โรงพยาบาลกมลนะคะถ้าหากว่ามีห้าดาวก็ให้ห้าดาวเต็มเลยนะคะเพราะว่าครั้งก้าวแรกที่ก้าวเข้ามาที่โรงพยาบาลนะคะ ในเรื่องของการต้อนรับในเรื่องของแบบ สภาพแวดล้อมทุกอย่างก็แบบดูสะอาดดูแบบดูทำให้เราแบบปลอดภัยดูแบบไว้ใจค่ะส่วนในห้องผ่าตัดหรือแบบตัวคุณหมอตัวแบบพยาบาลเองก็แบบมีการดูแลความสะอาดอย่างเต็มที่เหมือนกันค่ะโดยเฉพาะอุปกรณ์เนี่ยก็แบบแกะใหม่หมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีความรู้สึกว่าโอ้ฉันทำที่นี่ฉันต้องปลอดภัยแน่เลยเพราะว่าทุกอย่างมันดูสะอาดแล้วก็แบบ สภาพจิตเราก็ ดีไปด้วยค่ะพอเวลาเห็นสภาพแวดล้อมที่มันดีแบบนี้ค่ะต้องบอกเลยว่าเป็นคนที่อยากศัลยกรรมมากแต่ก็กลัวศัลยกรรมมากเหมือนกันนะคะอันนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตกับการศัลยกรรมครั้งยิ่งใหญ่ที่แบบจะเปลี่ยนตัวเองคือเราได้โอกาสที่นี่แล้วพอผลลัพธ์มันออกมาดีแบบนี้อย่างเงี้ยค่ะนี่ก็เลยคิดว่าหลังจากนี้ถ้ามีโอกาสได้ทำอะไรก็คงจะต่อจากจะต่อที่นี่ให้แบบมันครบจบที่นี่ที่เดียวเลยเงี้ยคนรอบข้างก็แบบมีทักบ้างว่าไปทำที่ไหนบ้างอะไรบ้างเงี้ยแล้วบางคนก็แบบไม่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราไปทำตาสองชั้นมาเพราะแบบ แผลมันก็แบบเป็นแบบเส้นตาไปเลยครับค่ะดูไม่ออกการศัลยกรรมมันก็เป็นศิลปะอย่างหนึ่งเนาะที่ที่นี่แบบผลลัพธ์ออกมามันก็โอเคค่ะโดยส่วนตัวไกกี้เองก็แบบไม่ได้ชอบอะไรที่มันเวอร์อยู่แล้วก็อยากให้มันดูเป็นธรรมชาติแล้วที่นี่ก็ตอบโจทย์มากกับเรื่องของการทำศัลยกรรมแบบธรรมชาติค่ะก็คือแบบเยี่ยมจริงๆ